หนังสติ๊กบ้านไหนสั่งจ้ารอรับที่หน้าบ้านได้เลยจ้าเช้านี้แม่คะเตรียมจัดส่งจัดแพ็คให้แล้วนะคะคุณลูกค้ารอรับที่หน้าบ้านได้เลยหนังสติ๊กรุ่นนี้ราคาเพียง599 บาทเท่านั้นนะคะถ้าต้องการเพิ่มกล้องสโคปนะคะคุณลูกค้าบวก100 บาทเท่านั้นเองเป็น699 บาทส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะจ๊ะโทรหาร้านยุพินพรหน้าไม้ได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขา เช้านี้ออเดอร์แน่นๆเลยจ้าคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรุ่นคอปบ้าจีรุ่นหนังสติ๊กรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าขา599 บาทเท่านั้นจ้าอย่ามัวรอช้าค่ะคุณลูกค้าโทรมาที่ร้านยุพินพรได้เลยนะคะอันนี้คือออเดอร์สำหรับเช้านี้นะจ๊ะคุณลูกค้าขาถ้าต้องการกล้องสโคปด้วยเราบวก100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้าขา นี่จ้าร้านยุพินพรเราเปิดร้านกันแต่เช้าค่ะคุณลูกค้าเราเตรียมจัดส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าโดยเร็วเลยนะคะรับรองจะสั่งของจากร้านยุพินพรไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าคุณลูกค้าค่ะเข้ามาโทรเข้ามาสั่งซื้อกันเยอะๆได้เลยนะจ๊ะ
เมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยและพาเจ้าคุยเดินเด่นพอขาดกระเด็น